ค่ะพี่น้อง อี พี ที่สามเด้อพี่น้องเด้อมาเบิงค่ะ
คอยจะไปนอนขอนแก่นอีกได้มั้ย
ว่าพ่อบอสโจเป็นหยังจึงฝากช่องให้
วันนี้ต้องไปนอนขอนแก่นนะครับ
เจโอทู
สี่ร้อยเจ็ดสิบคนแล้วครับ
และ เจโอ
ว้าว
วัน นะคะ เออตูนหลานดิ
อันนี้ผมติดตามให้แล้วตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
คนลุก
โอ้แล้วมีคลิปดีด้วยครับโพดีครับนี่นี่อ่า กรชัย
ไป
ถ้าไม่ถึงหกร้อยไม่ให้กลับบ้านนะครับ ครับผม อ่าเรามีสัญญาใจกันนะครับใช่คือแฟนๆที่กำลังรับชมในตอนนี้เดี๋ยวหรือคนที่มาชมย้อนหลังนะครับฝากไว้ด้วยครับเหมาหนังหนึ่งรอบนะครับนี่อ่าเหมาหนังหนึ่งรอบนะครับนี่
นี่คือ ลุงเราแหล่เบิดเราไปคุมงาน
โอ้โห
เวลาเพิ่นขึ้นไลฟ์พี่ก็จะเข้าไป
กำลังใจครับ support กันครับ
คุยกับเพิ่น
อ่า นี่
ไลฟ์ทิ้งไว้เลยเอาอีกเครื่องนึงมาเปิด
พี่จำรัดบอกว่าติดตามให้แล้วนะครับพี่กรชัยคนสร้างบ้าน
พร้อม support กันครับ
อ่า
คือ FC สาวน้อยสมาชิกสาวน้อยนะครับหรือ YouTube ของ เจ โอ วัน เจ โอ ทู นี่แหละครับสิ่งที่ผมเรียกก็คือครอบครัวสาวน้อยเราเป็นครอบครัว นะครับ ฉะนั้นคือแฟนๆครับเมื่อแง่กัน support ซึ่งกันและกันครับ
โอ้
กรชัยคนสร้างบ้านนะครับ
ทำด้วยใจไปด้วยกันสู้ด้วยกัน
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ
ทั้งครอบครัว ขอให้ปังๆนะกรชัยนะ
ห้าร้อยสามคนแล้วครับ
ว้าวว้ายจะพันเดี๋ยวนี้แล้ว
ไม่ถึงหกร้อยผมไม่ให้กลับบ้าน แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือนะครับเดี๋ยวครับ
เราก็มาลุ้นช่วยกันนะคะทั้งเจโอวันและเจ
นะครับพอใจไหมครับหกร้อย
โอ ทู ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอา
จากเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่
ความหักความแพงของพ่อบอสโจอยู่นี่ค่ะ
สามร้อยแปดสิบใช่ไหม ตอนเช้าอยู่ขอนแก่นเท่าไหร่
เท่าไหร่แม่เท่าไหร่แม่ สามแปดสาม
แต่ว่าดันฮอดพันครับถ้าหนึ่งพันคนติดตามแล้วก็สี่พันชั่วโมงเปิดสร้างรายได้ครับ อยากให้สำเร็จครับอยากให้สำเร็จแล้วมันสิมวนเด้ปกติก็เห็นคลิปแล้วถ้ามันมีรายได้เนาะมันเป็นเงินเทวดามันเป็นเงินที่อยู่อากาศมันเป็นเงินที่แบบว่าโอ้โหแบบ
แม่นค่ะ
คือแบบ แบบทำแล้วมันมันมันมีความสุข
เราจะได้เห็นช่องของพี่ด้วย
อ่าเอาพี่กรณ์ชัย อ่า
นี่แกอยู่
คอมเมนต์มาแล้วครับขอบคุณเลยอ่าพี่พี่กรณ์ชัยนะครับ กรชัยนะครับถ้าไม่ถึงหกร้อยผมไม่ให้กลับบ้านนะครับคนนี้ อ่า เอาเลยครับ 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 support กันครับขอบคุณสาวหน่อยเฮ้า
นี่ครับบอสโจกำลังพาลุยครับดันครับดันครับ
นะครับติดตามนะครับ นี่เท่าไหร่แล้วครับ
ดันครับช่วยกันดันค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ
ซอยกันดันเด้อค่ะช่วยกันดันนะคะ
เป็นไงครับคุณนาย คุณนายสู้สู้
คุณนายสู้ๆลูก
เหลือ
มาทั้ง
ยังสู้
อีก
ครอบครัว
เลย
ลูกหลับนะครับ
ลูกหลับ
อือหือ
เบื้องหลังครับ
นี่ครับ
นี่แหละคนคนที่คู่ชีวิตนะคะ
กรชัยสร้างบ้านไม่ได้กลับง่ายนะครับ
หลับแล้วครับ
หลับแล้วครับ
ผู้ติดตามหลับไปแล้วครับ
มาครับ
อันนี้แม่บ้านบอสอันนี้แม่บ้านก่อน
เอาบอกโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังใจครับกำลังใจ
ที่นั่งทานข้าวที่บอสไปทักนี่แหละ
ว้าวครับสุดยอดมากครับ
โอ้ย มาแล้วไม่ได้นอนเนาะอดนอนเนาะ
คุณสุวรรณบอกว่า
ครับ
เป็นพยาบาลค่ะ
หาไม่เจอ
ก็เลยต้อง
กรชัยนะหรือกรชัย
แล้วก็มานี่เลยค่ะ
กรชัยสร้างบ้านนะครับ
กรชัยกรชัย
กรหัน
กรชัยกร
กรชัย
กรชัยกรชัยกรกอไก่รอเรือค่ะ
นี่ครับ
ไก่ละ
เป็นกำลังใจให้คุณกรชัยคนสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะคะขอให้ติดได้คืนนี้เป็นเลยหมื่นหนึ่งก็ได้
คุณปองสี่สี่เก้าแปดบอกว่าพี่กรชัยปักหมุดช่องเลยค่ะ
เออ
ช่องเลยค่ะ
คาถาใช่ไหมพูดคาถาน้องพยายามยังเลยเนาะ
โอ้ยเมียน
หนูไม่รู้คาถา
อ่ะผมปักหมุดให้แล้วนะครับ
ครับ
นี่นี่กรชัยปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
กดติดตามให้แล้วนะครับ
คุณปองบอกว่าติดตามให้แล้ว
หนูเจอแต่ใน YouTube ไงตัวจริงหรอ
หล่อมากอ๋อได้ยินไหมคะ คุณพยาบาลบอกว่าหล่อมาก
กรชัยห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วครับ
ว้าวว้าวเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกัน
พี่สองเท่าไหร่แล้วครับนี่พี่สองเอาตรงพูดไม่เก่งเลย ไม่ได้มีพื้นฐานในโซเชียลไม่ได้อะไรเลย
ยิ้มอย่างเดียวพี่สอง
มองเมืองเนี่ยคือหลังจากที่แบบรู้เรื่องทำยูทูบแล้วไงแต่ก็จะเก็บคือเราเป็นเอฟที่สนับสนุนมาแต่ไหนเลย ไปหลังแม่ที่ไปมอบบักม่วง แล้วถึงไปรับรับรับแม่แม่ถือถุงบักม่วงมาทีละถุงไงหรอกถือขนมถืออะไรต่างๆแล้วมาวันนี้หลังจากที่พี่สองนะครับ เท่าไหร่ครับตอนนี้คนติดตาม
ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบคนครับ
ว้าว ดีใจกับพี่สอง
ยี่สิบวันโอ้พ่อท็อปพ่อบอกว่าติดตามช่องเจวันเจทูไปแล้วเก้าสิบ
ได้ ผ่านแล้ว
ช่อง เปิดแล้วรอ
สร้างเหรียญได้แล้ว
เปิดแล้วไง
จ้าเหรียญแล้ว
เอากรชัยนะครับกรชัยครับ
อาจารย์อำนวยเปิดให้เมื่อวัน
นี่ค่ะแม่ลีอยู่นี่พ่อท็อปพ่อท็อปของแม่ลีอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า สวัสดีจ้าพ่อท็อปพ่อฮักอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิง
พอตอบคือบ่เบิ่งช่องผู้หน่อยอย่างเดียว
เออบอกบอกพ่อท็อปดูให้หน่อย
บอกบอกบอก
บอกหน่อย
ผู้หน่อยบ่ได้ไล่นะแล้วเลยบ่ได้
แกแกอวยพรบอกอยู่ทุกครั้งเลยค่ะ
พ่อท็อปบอกว่าตามกรชัยได้ตั้งแต่วันแรกเลย
นานตามกรชัยตั้งแต่วันแรกเลยพ่อท็อปบอกคุณคนเดินทางด้วยนะคะ
ถามพี่กรชัยครับ อ่า วันนี้มาด้วยทั้งขนาดที่ว่า เจ โอ ทู คืออันนี้เป็น J เอา เจ โอ วัน เนาะเอามารอบแรกแล้วแล้วรอบนี้มาเพราะอะไรยังไงแบบนี้
มาให้กำลังใจกันนะครับ
โอ้โหมาจากโอ้โห
ไม่ได้นอนด้วยเมื่อคืน
บอกบอกเวลาด้วยมาจากไหน
ไม่ได้นอนเลย
พวกเราลุ้นกันอยู่ง่วงนอนตาปิดอยู่
เนี่ยครับสุดยอดเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนแทนน้องกรชัยด้วย เราก็ลุ้นน้องนะคะ
น้องมาไกลเนาะ
น้องกรชัยเป็นคนน่ารักนะคะ ขอให้น้องได้หนึ่งหมื่นเลย ผู้ติดตามมาเลยค่ะ
ไปติดตามไปแล้วสองเทือสิว่าอีกละ
เอาไปพันไปเลยไป
ว้าวว้าวมันเท่ารุ่นมันเท่ารุ่น
ลูกไส้แม่โอ้ย
โอ้ยเอาใจจริง
ไล่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านต่อเดือนเด้อดันมันใช่นะครับ
คุณพยาบาลก็ไม่ได้นอน
ใช่นะครับลูกชายสองคน
เรื่องปกติ
ลูกน้อยกลอยตา
โอ้ย
มาซาแก้วตาของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะขอบ
ยายนอมอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะพ่อท็อป
อ้าวมอบมอบหลวงพ่อเงิน
นะครับ
ยายนอมยายนอมกับแม่
นะครับผมขอพี่กรชัยได้ถือกล้องก่อนนะครับ
เดี๋ยวแม่เรียนนะก็ได้
ตาสีหน่อยน้องเอ้ย
เตรียมนวด
ดีใจกับน้องกรชัย จะได้หมื่นแล้วค่ะขนลุก ไม่บอกอีหลีนี่นี่ ไม่แน่นะนี่ มาถึงที่ที่นี้ศักดิ์สิทธิ์
ตอนนี้คนติดตาม หกร้อยสิบสอง ท่านแล้วครับ
ว้าว สุดยอด ตามให้ยังกินยาเนี่ยวางมือแล้วก็ตามให้สิจะได้ขึ้นมา
ตามนี้โอ้ตามหมดแล้ว
เออจริง
กดรัวๆเลยเมื่อกี้
หกหนึ่งเจ็ด
เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้มันจะเป็นหลังบ้านมันเร็วกว่า
เอางี้
เนี่ยหลังบ้าน
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
ขอเจ็ดร้อยครับ
แล้วอีกสามร้อยเดี๋ยวคนมาเมืองตามหลังเอาหรือจังใดเป็นแบบนี้หรือเราไปเห็นคลิปของเราว่าเจ็ดร้อยก็
แม่นพรุ่งนี้ก็ถึงค่ะ
พรุ่งนี้ก็ถึง
ท่านอาลังคนคนที่มีคนที่มีประสบการณ์ยังไงนะ
ถึงแน่นอน